อนุทินกับคุณเนวินใครเด็ดขาดกว่ากัน
ว่ากันจริงนะ
ครับ
ต้องถึงจุดนั้นก่อนเนี่ย
ครับ
ผมมากกว่าคนที่พาลูกผมเข้าโรงเรียนที่อังกฤษ
อ่า
คือคุณเนวินนะ
เอ้า
ไปส่งถึงโรงเรียนนะ
โอ้โห อืม
พ่อไม่มีความหมายเลยนะตอนนั้นคือหาโรงเรียนให้เสร็จ
โอ้
ให้ลูกอยู่นี้ได้ยังไงโลกไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ
นะ เห็นแก่ตัวไม่ใช่รักลูก
อืม อืม
อยากให้ไปก็หลานเขานี่
ครับก็จัดการ
ไปหาโรงเรียนมาดิ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม แกก็ไปหาจริง
เออ
ผมเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จต้องทำให้จบ ไม่มีอะไรค้างคา
อืม อืม
มันก็ทำให้ผมฝึกนิสัย decisive
อืม
ผมกล้าตัดสินใจ
อืมอืม
และผมไม่ค่อยพลาดสามารถบัญญัติ กฎเกณฑ์ชีวิตผมว่าสิ่งใดก็ตามที่ผมตัดสินใจ บนพื้นฐานของความถูกต้อง
อืม
มี
อืม
ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ผมยังไม่เคยพลาดแม้แต่เรื่องเดียว
อื ม
ผมจะประสบความสำเร็จมากหรือประสบความสำเร็จ
อืม
ปานกลางหรือน้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่
คือเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเราใช่ป่ะ
ถ้า ใช่อันนี้พูดเลยพี่ตุ้มว่าผมเคยพูดคนว่าผมไม่เคยเอาเปรียบใครแน่นอน
ใช่จะรู้สึกอันหนึ่ง อืม
แต่อย่าเอาเปรียบผม
แต่ไม่ชอบที่คนเอาเปรียบเรา
อย่าเอาเปรียบผม ในเมื่อเราไม่เอาเปรียบใครก็อย่ามาเอาเปรียบกัน
อืม
ผมเดินสายกลางเป็นไม่ใช่เดินไม่เป็นแต่ว่าต้อง
ครับ
คู่กรณีผมต้องไม่มีอะไร ซ่อนไว้ข้างหลัง
อื
นะครับ
มครับ
ซึ่งถ้าคนทำแบบนี้กับผมได้จะหรือว่าผมทำแบบนี้กับใครได้เนี่ยภารกิจพันธกิจอะไรต่างๆมัน จะสำเร็จอย่างดีมากๆผมมีเห็นไหมยกตัวอย่าง
อืมอืมอืม ครับ
ท่านเนวินชิดชอบท่านศักดิ์สยามชิดชอบ
อ่า ครับ
ทุกคนก็บอกโอ้โหแต่ละคนนี่ทั้งเขี้ยวไหม ในสายตาคนนอกเขี้ยวนะ
อืม ครับ
โหด นะดุดัน
อืม เป็นนักเลง
ไม่มีใครนึกถึงหรอกว่าคนอย่างผมจะเข้ากับท่านเหล่านี้ได้แต่
อ๋อ จริงเพราะภาพลักษณ์ของคุณอนุทินต่อหน้านักข่าวหรือทั่วไปคือคนที่นิสัยดีขี้เล่นคุยเล่นฮาเฮฮาได้แต่พอมันผสมกับคุณเนวินได้สิ่งที่แปลก
ใช่ เป็นคนสุดท้ายที่มันควรจะ work ถ้าถามว่า
จริง จริงครับ
ตอนที่เข้ามาการเมือง20 ปีที่แล้วเนี่ย
เออ
นี่คือ choice สุดท้าย
ใช่เพราะภาพคุณอนุทินตอนนั้นคือภาพเป็นกึ่งนักธุรกิจที่มาเล่นใช่ไหมครับภาพบุคคลนักธุรกิจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้เท่าไหร่
<laughs> ใช่ แล้วก็จริงๆตอนเข้ามาใหม่ๆถ้าหนีได้หนีด้วยนะแต่ในสุดท้ายเนี่ยการเมืองมันก็เหมือนกับ
เออ
อยู่ในวงโคจรทางการเมือง
ครับ
โคจรไปโคจรมามันก็มา
มันแมทกันพอดีครับ
จ๊ะเอ๋กัน แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่าง
ที่ต้องตัดสินใจ
ทางการเมืองที่เราจะต้อง ตัดสินใจ
I don't care
ไปด้วยกัน
ครับ
กับพี่เนวินเขาตอนนั้นตั้งแต่วันนั้นมันก็ทำให้มีวันนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด
ผมวก ครับ อืม
อย่างหนึ่ง ในเส้นทางแต่ละเส้นทางที่เราเดินมา
อืมเพราะ
ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกัน มันยิ่งกว่าเป็นญาติอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เป็นพี่เป็นน้องอย่างเดียวพี่เป็นน้องไม่ได้หรอกเพราะจริงๆมันเราไม่ได้คลานตามกันมาแต่ว่า
อืม
เรามีความ
ผูกพันเหมือนญาติคน
ผูกพันปรารถนาดีต่อกันแล้วก็ ยอมรับกันนี่คือสำคัญมาก
ครับ อืม
ที่ใครมาบอกว่า
เออ
คุณเป็นตัวของตัวเองได้แล้วคุณต้องไม่ฟังคนนี้คุณต้องไม่ฟังคนนั้น
ครับ
ผมก็ฟังในส่วนที่ถ้าเรา ดีต่อกันเนี่ย ทำไมจะไม่ฟังอ่ะเขาไม่ได้เอายาพิษมาให้เรากิน
อืม อืมอืมคุณเนวินยอมรับอะไรในคุณอนุทินและคุณอนุทินยอมรับอะไรในคุณเนวินได้
เขาเป็นพี่ใหญ่ใน วงจรนี้ มีกันอยู่ 3-4 คนมีคนหนึ่งชื่อคุณกนกศักดิ์ปิ่นแสง
อ่าพี่หนก
นะครับพี่หนกท่านเนวินก็เรียกเขาพี่หนก
ครับ ครับ
คุณศักดิ์สยามก็เรียกเขาพี่หนกผมก็เรียกเขาพี่หนกอันนั้นก็เปรียบเสมือนพี่ใหญ่
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมแล้วก็มีคุณเนวิน
ครับ
มีคุณศักดิ์สยามมีผม มันไม่ใช่เรื่องคบกันเรื่องการเมืองอย่างเดียวแล้วหลังจากที่เรา
อืมอืม
มาทำ กิจกรรมทางการเมืองด้วยกันเจอกันทุกวันแต่มันไม่ใช่เรื่องการเมืองแล้วมันเป็นเรื่องชีวิตพี่ชีวิตผม
อืม อืมอืม
ตอนที่ผมประสบปัญหาหลายๆอย่างในครอบครัวผม
ครับ
ก็มีคนเหล่านี้ที่คอย
อ๋ออยู่ข้างหลัง
อุ้มชูผลักดันผมให้กำลังใจผม
ครับ
แล้วก็ คอยดุด่าว่ากล่าวผมเวลาผมดาวๆขึ้นมานะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจพี่ต้นเชื่อไหมคนที่พาลูกผมเข้าโรงเรียนที่อังกฤษ
อืม อ่า
คือคุณเนวินนะ
เอ้า
ไปส่งถึงโรงเรียนนะ
โอ้โห อืม
พ่อไม่มีความหมายเลยนะตอนนั้นคือหาโรงเรียนให้เสร็จ
โอ้โห
มึงเองต้องไปเรียนไม่เองละมึงเลยแหละนะ
อืม
ให้ลูกอยู่นี้ได้ยังไงโลกไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ
นะ เห็นแก่ตัวไม่ใช่รักลูก
อืม อืม
แล้วก็ บอก ต้องให้ลูกอยู่ที่นี่จนจบด็อกเตอร์หรืออะไรเงี้ยนะ
เออ
ต้องไปเมืองนอกอยากให้ไปก็หลานเขานี่
ครับก็จัดการ
ไปหาโรงเรียนมาดิ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม แกก็ไปหาจริง
เออ
แล้วแกก็ไปเอาโรงเรียนที่
อืม
ลูกๆแกเรียน
อืม
แล้วก็มาถึงบอกกูจัดการให้มึงหมดแล้วนะ
ครับคุณอนุทินกับคุณเนวินใครเด็ดขาดกว่ากัน
ว่ากันจริงนะ
ครับ
ต้องถึงจุดนั้นก่อนเนี่ย
ครับ
ผมมากกว่า
อืม
เวลาที่จะไม่ถอยกลับ
อืม อืม
แต่ระหว่างก่อนถึงจุดนั้นเนี่ยผมจะยอม
คุณอนุทินคล้ายๆคุณทักษิณอันหนึ่งหรือเปล่าคุณทักษิณเนี่ยจะประนีประนอมก่อนแต่พอถึงจุดหนึ่งพอไม่ยอมแล้วก็จะสู้
ผมว่าเป็นนิสัยของคนที่ต่อสู้ชีวิตมาด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็ ประสบความสำเร็จในเชิงที่ถูกต้องมาหมด
อืมอืม
นะครับแล้วก็ มีความรู้สึก มั่นใจในตัวเองต้องระดับหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็จะต้องพิสูจน์ให้คนเห็นว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม